วันนี้ก็ได้มาที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ที่อำเภอหนองขยางตำบลท่าโพนานะคะ ก็ตอนนี้ก็ข้าวก็เขียวไปหมดแล้ว วันนี้ก็จะมาขุดสระซึ่ง น้ำเนี่ยมีน้อยมากที่เนี่ยเป็นที่แห้งแล้งมากสระแต่ละที่ของที่ อำเภอหนองขยางเนี่ยไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย ตรงนี้ก็คือเป็นห้างนานะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาก็จะมานั่งกันที่ใต้ต้นไม้ อันนี้คือต้นสะเดา ดินที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นดินที่เราขุดจากสระออกมานะคะ250 เที่ยวนู่นแล้วก็ที่จะเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นแมคโครกำลังสระต่อให้เราอยู่นะคะกำลังลอกสระเดิม ซึ่ง ทำไว้หลายสิบปีแล้วนะคะก็เรามีการขุดสระใหม่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะพื้นที่ เป็นห้างนานะคะ ซึ่งเกิดจากต้นไม้ซึ่งมันล้มจากพายุพัดนะคะ เราก็เลยเสียดายไม้ก็เลยเอามาทำเป็นห้างนาไว้เราก็เริ่มมีการปลูกต้นไม้ไว้นะคะ อย่างเราเอามะม่วงมาปลูกบ้างมะนาวมาปลูกบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นลำห้วย หรือก็คือมันจะ ส่งน้ำมาจากสระชลประทานนะคะของอำเภอนะคะ เวลาหน้าฝนน้ำก็จะมี นะคะ ไหลมาจากทางด้านนู้นคือทางทิศ ตะวันตกนะคะ ทางด้านนี้คือทางทิศตะวันออก แล้วก็ส่วนทางด้านนู้นคือทางทิศเหนือ น้ำเนี่ยก็จะไหล มาลง คือมันสามารถลงได้นะคะ จริงๆปกติเราจะปล่อยให้มันไหลไปแล้วมันก็จะหายไปเลย เพราะว่าดินที่เนี่ยมันไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ สักพักหนึ่งมันก็จะไหลลงไปแค่นั้นเองก็จบตรงนี้ แล้วก็สุดทางก็แค่นี้เองนะคะ เราก็ได้ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ บางต้นก็ตายบ้าง เพราะว่ามันแล้งมากสังเกตจากดินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูสระน้ำที่เราขุดนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่นาที่ไร่ที่เขาเรียกกันว่าที่ไร่ปลายนา ซึ่งมันเป็นที่เขาเรียกว่าที่ดอนนะคะ ที่ดอนซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถปลูกข้าวได้ เราก็เลยเอาดินมาถมอันนี้ก็เป็นส่วนของป่านะคะบ้านจะเรียกว่าสวนป่า ซึ่งจะเป็น มีอายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ เป็นของ ทวด เป็นของคุณย่าสมัยก่อนนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็รับมาดูแลต่อ สังเกตเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันแล้งมากนะคะ ตายบ้างยืนต้นตายบ้าง ตอนนี้สิ่งที่เราทำไปก็คือ เราเอาต้นที่ตายออกนะคะ มีต้นไหนที่เรา ให้รถแมคโครเนี่ยขุดออกต้นไม้ที่ตายแล้วก็เอาออก แล้วเราก็เอาดินที่เราขุดจากสระเนี่ยมาถมในบริ ริเวณของสวนป่าเราก็ไม่ได้เอาต้นไม้ออกมากนะคะ เอาเฉพาะต้นว่าไม่เป็นประโยชน์เท่านั้น ส่วนต้นไม้ต้นที่จะเห็นว่ามันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะ เราก็ยังคงไว้อยู่ ต่อไปเราจะเดินไปทางทิศเหนือ แล้วก็ทางทิศแล้วก็เลี้ยวไปทางทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งจะเป็นทุ่งสันเจ้าแล้วนะคะ ก็จะเห็นเหมืองลำเหมืองทอดยาวไปเรื่อยๆเลียบกับชายป่านะคะ ต้นใหญ่ๆนี้เรียกว่าต้นแจงค่ะ ต้นแจงนี่เป็นต้นประจำของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นต้นไม้หายากแต่จะขึ้นเอง นะคะ ให้ร่มเงาดี ตอนหน้าฝนนะคะ สายน้ำก็จะมาสองสายนี้นะคะ ก็คือทางเหมืองกับทางด้านของที่นาที่ว่าเราต่อท่อมานะคะ ก็จะลงมาที่นี่แล้วก็เข้าที่สระ ตรงนี้เนี่ย อันนี้เราเป็นสระที่เราขุดขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับน้ำบริเวณนี้เมื่อก่อนจะเป็นบริเวณ สำหรับชาวบ้านเขามาใช้น้ำ นะคะ ทั้งน้ำกินน้ำดื่มเนี่ยแล้วก็น้ำใช้ที่บ่อนะคะ เป็นบ่อโบราณอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ในส่วนที่ว่าน้ำนะคะที่มาจาก ทุ่งสองรางก็จะมาเข้าสระ บริเวณนี้นะคะ แล้วบ่อนี้ก็เป็นบ่อโบราณที่หลายร้อยปีอะ นะคะ ของทวดเลยล่ะ คือเขาสร้างขึ้นมานะคะ สำหรับใช้สำหรับคนทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ เขาจะมาเมื่อสมัยก่อนเนี่ยน้ำประปาไม่มี เขาก็จะมาต่อคิวกันเอาน้ำที่บ่อนี้นะคะ เราก็เลยเรียกบ่อโบราณนะคะ ซึ่งก็มีน้ำอยู่เท่ากับระดับ ส่วนสระตรงเนี้ย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เคยเป็นที่ใช้ของชาวบ้านเหมือนกันนะคะณจุดนู้นนะคะณจุดเราก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำแน่นอน ก็เลยขุดเป็นสระใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มขึ้นสูงขึ้นแล้วนะคะ ปีนี้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองนะคะ พยุงไม้ก็เริ่มขึ้นข้างทางแล้วประดู่นะคะ ก็จะมีต้นประดู่ขึ้น เป็นรายทางนะคะ ต้นประดู่เนี่ยเป็นไม้ผลัดใบ ในช่วงนี้ฝนตก2ครั้งก็แตกใบแล้วนะคะ ตอนหน้าแล้งนี่ก็จะเกือบหมดต้นนะคะเขาก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีเหมือนเป็นลูกพี่เป็นน้องกันนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูก
สวัสดีครับ วันที่ 3 มิถุนายน พศ 2564 ครับ วันนี้อยู่ที่บ้านภาวะโควิด ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเราสู่ห่วงของสงครามเชื้อโรคแล้ว สงครามครั้งที่ 1 ใช้ปืนแก๊ปใช้ปืนกล สงครามโลกครั้งที่ 2 ใช้นิวเคลียร์ แล้วก็มีการใช้สารเคมีบ้าง ใช้สารเคมีอยู่ในเวียดนาม ผลเหลืองก็คือยาฆ่าหญ้าผมไม่อาจจะเป็นมิตรกับอาชญาก ก่อนที่ทำสงครามระดับโลกไม่เป็นมิตรครับว่าภาษาลาวาคีเดียดใครไปคบกับโจรนี่ซึ่งเป็นผู้ก่ออาชญากรรมนี่รับไม่ได้ก็เลยขี้เดียดคนที่จบมาจากเมืองนอกโอ้อวดไม่ชอบคุณอย่าเอาดีกรีของเมืองนอกมาข่มคนไทยการบริหารจัดการน้ำที่รุ่งเรืองที่สุดในโลกนี่ไม่ใช่อเมริกาตอนนี้นะโลกใบนี้มันอยู่ในกำมือเราอ่ะผมถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านนอกเนี่ยผมก็ไม่เกินคุณหรอกแต่ก็อยู่บ้านนอกมันก็สบายดีถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นบ้านเมืองที่หายนะวิกฤตทุกวันนี้ก็เกิดมาจากการบริหารจัดการแบบเมืองนอกสิ่งที่องค์หลวงพ่อเจ้าคุณสมานใช้เวลามา 26 ปีเนี่ยมาเกิดธนาคารน้ำใต้ดินในวันนี้ผมบอกว่าอเมริกามันยังไม่รู้เรื่องผมก็ค้นมาหมดโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้นะมีศาสตร์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายหลังจากที่ตำบลเก่าขามแจ้งเกิดธนาคารน้ำใต้ดินโดยนำศาสตร์ขององค์หลวงพ่อเจ้าคุณสมานมาใช้เป็นครั้งแรกที่หลวงพ่อมาเหยียบแผ่นดินนี้แล้วท่านโฟกัสให้เกิดให้ได้ผมก็น้อมกราบพวกเราก็น้อมกราบอาจารย์พินิจปรัชญ์ปัญญานายกชาตรีน้อมกราบว่าพวกเราจะทำด้วยความตั้งอกตั้งใจครูบาอาจารย์ที่ทำให้คนไทยรู้เรื่องนี้ก็คือหลวงพ่อเจ้าคุณสมานดังนั้นจะมีศาสตร์ต่างๆเกิดขึ้นหลังจากนี้มากมายมีแต่น้ำใต้ดินน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินก่อนที่จะพูดน้ำใต้ดินน่ะต้องรู้จักผู้ให้กำเนิดก่อนคนที่ไม่รู้จักครูบาอาจารย์เนี่ยไม่เจริญผมบอกตรงๆว่าไม่เจริญคุณถึงคาหายนะคุณถึงคาวิกฤตเพราะผมถือมากขนาดหมอลำเขาจะขึ้นลำนี่เขายังมียกอ้อยอครูมวยเขาก็ต้องไหว้ครูนาฏศิลป์เขาก็มีครูบาอาจารย์พิธีไหว้ครูจะมีในหัวใจของคนไทยคนที่ไม่รู้จักครูบาอาจารย์นี่ผมบอกว่าผมรับไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดนี่จะต้องน้อมกราบที่ได้ให้หลวงพ่อที่หลวงพ่อได้มอบปัญญาให้อย่าเอาศาสตร์ของเมืองนอกมาข่มกันผมทุเรศผมไม่ใช้ดาวเทียมนาซาเหมือนคุณหรอกดาวเทียมนาซากับดาวเทียม Google Earth เนี่ยผมไม่เอ่ยถึงใครนะแต่เขารู้ตัวเองเขาดูพื้นที่ของคุณแสงทองใหม่ยศอยู่ตำบลท่าโพอำเภอหนองขาหย่างอุทัยธานีปีที่แล้วผมไปครับผมไปรู้สึกว่า 27-28 ของเดือนมีนาคมไปพื้นที่นี้นี่แหละพื้นที่ของคุณตุ๊กตานี่ปีนี้ก็อยากให้ผมไปอีกผมบอกว่าคุณตุ๊กตาน่าจะมาหาผมอ่ะหลายคนจะให้ผมไปให้ผมไปชีวิตผมนี่ผมก็ต้องรักชีวิตผมนะมันลำบากนะแล้วผมยังมีประโยชน์ต่อประเทศไทยไม่ใช่ว่ามีประโยชน์แค่ฉันคนเดียวฉันได้แล้วฉันพอใจมันไม่ใช่นิสัยผมนะหลายคนจะให้ผมไปจะให้ผมไปจะเอาผมไปก็เห็นใจผมมั่งอยากจะเรียนก็ต้องมาหาผมบริการผมก็บริการฟรีอยู่แล้วพูดผ่านเน็ตไปนี้เพราะฉะนั้นเวลาผมไปนี่มันก็ต้องเดินตามผมมีชาร์จหรืออัดเทปอัดคลิปตามไปตามไปนี่ก็ต้องเตรียมการให้ดีให้เข้าใจเพราะว่าเวลาผมลงพื้นที่นี่ผมชี้ปึ๊บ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 ไปเลยนะสมองผมไปเร็วนะครูบ้านนอกนี่แหละมันไปเร็วคือผมอ่านวิเคราะห์มุมทิศทางแล้วมันทำการบ้านแค่5นาที10นาทีขนาดปีที่แล้วนี่ใช้มือถือเก่าๆมองแสงก็ไม่เห็นมันมั่วมันดำไปหมดต้องไปเข้าในที่มืดๆแล้วส่องดูก็เห็นใจผมนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีมันต้องคนไหนที่มาไปนี่ ต้องมีลูกน้องเดินตามต้องมีแผนที่แผนชาร์ตผมสั่งอะไรไปนี่ออกแบบอย่างนั้นออกแบบอย่างนี้ออกแบบอย่างนี้ถ้าคุณไปจ้างสถาปนิกมาออกแบบนะเงินบทเงินแสนนะเอาแค่ออกแบบเนี่ย3 เดือนจะได้ไหมนี่มาหาผมนี่ไม่ถึง30 นาทีนี่ผมตอบโจทย์ให้คุณเลยดีไหมนี่แหละธนาคารน้ำใต้ดินผมถึงได้ตอบแทนบุญคุณของหลวงพ่อเจ้าคุณสมานสิริปัญโยก็ท่านก็สอนมาด้วยมือถืออย่างนี้ผมมาใช้คอมพิวเตอร์ผมยังได้เปรียบหลวงพ่อเลยหลวงพ่อดูนิดเดียวนี่เอ้ยตรงนี้ท่วมนี่หว่าตรงนี้แล้งนี่หว่าตรงนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนี่หว่าหลวงพ่อก็บอกอย่างนั้นนี่แหละมาทำการบ้านอย่างนี้แหละนานๆทีไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อก็สอนทีละ5 นาที10 นาทีโอเคครับคุณแสงทองใหม่ยศครับคุณตุ๊กตาครับเราลงรถตรงนี้ครับครั้งก่อนลงรถตรงนี้นี่แหละเดินมาตรงนี้มีเถียงเอามีกระท่อมมันใหญ่กว่าเถียงอ่ะมันเป็นบ้านหลังเล็กๆอ่ะประมาณนี้ผมเดินดูเนี่ยผมรู้แล้วว่าตรงนี้คือร่องน้ำไงผมเอากล้องช่วยซูมนิดนึงครับนี่พื้นที่ของคุณตุ๊กตาครับนี่ยาวแบบนี้เลยสีเขียวๆนี่คือน้ำไหลเข้าต้องดูว่าน้ำไหลเข้าก่อนนี่น้ำไหลเข้าด้านตะวันออกเฉียงใต้ไหลเข้าไหลเข้าผมลากเส้นให้ดูเลยไหลเข้าเนี่ยน้ำจากป่าไหลเข้าไหลเข้าโซนด้านทิศใต้ของคุณเนี่ยตรงนี้เป็นแอ่งเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเป็นแอ่งทางนี้ตรงนี้ค่อนข้างสูงตรงนี้ก็ไหลเข้าอีกดูสีเขียวนี่คือน้ำไหลเข้าสีเหลืองนี่คือน้ำไหลออกแสดงว่ามันต่ำกว่าเราสีเหลืองน้ำไหลออกไหลออกยังไงก็ตามมันไหลออกมาปุ๊บมันอ้อมมานี่มันก็มาเข้าที่ของคุณอีกเข้าประมาณนี้แหละคุณอยู่บนอ่างน้ำเพราะฉะนั้นผมเดินขึ้นมาเรื่อยๆเดินขึ้นมาเรื่อยเดินขึ้นมาบริเวณนี้แหละทางด้านทิศใต้เนี่ยชี้ให้คุณเห็นทางด้านทิศใต้นะดูน้ำไหลเข้าน้ำไหลเข้าน้ำไหลเข้าตรงนี้ก็เลยกลายเป็นทุ่งนาไงทุ่งนาทุ่งกว้างมีบ่ออยู่ตรงนี้เอาดูตอนบนก่อนแล้วเดินขึ้นทางตอนบนเราก็จะเจอสระตัวนี้บ่อน้ำโบราณจะอยู่ประมาณนี้บ่อน้ำโบราณเป็นร้อยปีกินทั้งตำบลหนองขาหย่างมาเป็นร้อยปีแล้วตาน้ำมีอยู่รู้สึกปีที่แล้วผมบอกว่าคุณออกแบบ 2 in 1 ผสมผสานเข้าไปตอนนี้ก็มีน้ำแล้วมีน้ำก็เสียงในคลิปบอกว่าน้ำในบ่อน้ำนี้เท่ากับน้ำในระดับสระเห็นไหมมันก็ตอบโจทย์แล้วนี่ว่าฟื้นฟูบูรณะก็ผมก็บอกให้ออกแบบเป็น 2 in 1 อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้ดูน้ำบ่อนี้นะน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำมันเป็นรูปขวานอันนี้ทางด้ามนี้เป็นรูปขวานน้ำมาจากไหนอ่ะก็น้ำไหลลงจากนี่ไงมันไหลลงจากป่าชุมชนแห่งนี้แหละไหลลงดูสินะป่าชุมชนนี่ไหลลงไหลลงไหลลงนี่ตรงนี้จำไม่ได้มันมีขอบมีอะไรไหมไม่รู้ผมออกแบบยังไงอย่าเอาอะไรมากั้นอย่าเอาอะไรมาขวางอ่ะทีนี้ทางด้านนี้มันจะต้องมีขอบกั้นเอาไว้เพราะอะไรเพราะสีเหลืองนี่มันจะไหลออกนี่บ่อคุณนี่มันสูงนี่เห็นไหมมันสูงนี่มันจะไหลออกนี่อย่าปล่อยให้มันไหลออกแสดงว่าทางด้านตะวันออกนี่คุณปล่อยให้น้ำเข้าด้านตะวันตกคุณต้องขวางเอาไว้ในน้ำบ่อนี้ก็น่าจะไปล้วงจุดใดจุดหนึ่งหรือขุดไว้แล้วก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่รู้เขาขุดอยู่ตรงนี้ล้วงอยู่ประมาณจุดนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะเพราะเห็นดินกองจนโอ้ย200 300รถเปลืองตังเปล่าๆพอขึ้นมาทางด้านนี้เราก็จะเห็นว่า มันเป็นน้ำที่ไหลลงไหลลงไหลลงแล้ว มุมออกอีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้ไง เส้นเหลืองตรงนี้เขาขุดบ่อดักไว้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องเป็นคันแล้วนี่ เป็นคันแล้วนี่ ไม่งั้นน้ำไหลออกจากพื้นที่คุณเนี่ยมันไหลออกจากป่า ไหลมาจากป่า ไหลมาจากชุมชน มาออกตรงนี้ถ้าไม่มีคันตรงนี้น้ำไหลทิ้ง แล้วปล่อยให้ไหลทิ้งแล้วก็จะบอกว่าแห้งแล้ง ก็อย่าให้มันไหลทิ้ง ดูซิว่ามันไหลทิ้งจริงหรือไม่ มันก็ไหลทิ้งอ่ะ นี่ที่คุณนี่นี่ที่คุณมันสูงนี่ด้านนี้มันสูงนี่ดูนี่ดูประกอบนี่นี่เขาขุดบ่อได้ตรงเป้าเลย คุณก็ต้องขวางจุดนี้เอาไว้ ไม่งั้นมันก็ไหลทิ้ง มันจะอ้อมออกนี่ไปลงห้วย มันจะไปลงห้วยขาอย่าง ห้วยขาอย่างตอนนั้นผมบอกว่าคุณตุ๊กตาเดินขึ้นไปมุมนี้นะ แกก็ยังไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยมุมนี้ไง มุมนี้มันเป็นตาน้ำผมก็ไปยืนอยู่มุมนี้อีก ไปขุดตาน้ำตรงนี้ให้น้อยนี่ ถ้าหนองขาอย่างไม่อยากเดือดร้อน คุณตุ๊กตาก็พาผมไปที่อบตท่าโพก็มองว่าไม่รู้ใครมา คุณตุ๊กตาก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน แกก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมทำงานที่กรุงเทพ แต่ก็อยากจะดูแลมรดกของพ่อแม่ที่ทิ้งเอาไว้ ไปขุดตรงนี้หน่อยตาน้ำมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นตาน้ำที่คนโบราณขุดเอาไว้นี่ผมถ้ามองอย่างนี้น้ำผุดเลยนะ เนี่ยตรงนี้ผมไปยืนแล้วมันแห้งไงก็สมเพศอยู่ มันเป็นลักษณะของคลองอีสานเขียวมีขอบสูง ขอบตรงนี้นะผมดูสูงประมาณ3 เมตร3 เมตรแล้วจะให้น้ำเต้นเข้ายังไงปวดหัวเลยนะ มันก็บอกว่าแห้งแล้งแห้งแล้งแห้งแล้ง ถ้าเราทำคลองขาอย่างตรงนี้ห้วยขาอย่างตรงนี้ได้ มันก็ตอบแทนแม่น้ำลุ่มน้ำแม่น้ำสแกกังอ่ะซึ่งชาวอุทัยธานีนี่ถ้าแต่ละคลองมันแห้งแม่น้ำสแกกังก็แห้ง คนอุทัยธานีก็เดือดร้อน ตอนนี้อุทัยธานีมีหลายคนแล้วที่ผมตอบไปนะครับเนี่ยตาน้ำเนี่ยผมวงเอาไว้ตาน้ำ1จุดก็ได้ เอามาทำสัก2จุดก็ได้ ก็ไปล้วงเอานิดเดียวอ่ะนี่ล้วงเอานิดเดียวก็ไม่ล้วงเอานี่ผมวงกลมเอาไว้ให้ เพราะอะไรเพราะมันอยู่เหนือคุณตุ๊กตาไง ผมคิดว่าอีกเดือน2เดือนก็ต้องเลือกนายกอบตแล้ว ก็ฝากนะครับว่าอยู่มา 7-8 ปีเท่ากับท่านนายกประยุทธ์นี่ก็ก่อนจะออกไปก็ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้ให้คนท่าโพได้คิดถึงมั่งผู้ที่จะลงนายกอบตท่าโพผมออกแบบตอนบนให้ดูก่อน ถ้าน้ำออกจากไหลไปจากป่าตรงนี้ แล้วผมก็เคยออกแบบไว้ให้ว่าจุดนี้คุณจะต้องทำคันเอาไว้ให้แข็งแรงไงทำทำไมล่ะทำเพื่อเบรกน้ำจากป่านี้เอาไว้ไงคันตรงนี้สีฟ้าแบ่งสีให้ด้วย และผมก็แบ่งเป็น3โซนในแปลงนี้โซนที่1โซนที่2โซนที่3ก็มีคันนี้นะครับคันนี้นะครับดูนะครับน้ำเข้ามาโซนนี้ก็จะถูกล็อกเอาไว้ มันจะไปทางไหนล่ะมันก็มีหาที่ออกมันแหละถ้าคันไม่แข็งแรง อย่างนี้เป็นต้นหรือนะครับขุดบริเวณนี้ให้เป็นระดับโคกหนองนา เราก็จะได้โคกหนองนา3โซนนิ่งร่องนี้แหละครับน้ำวิ่งมาจากนี่ปุ๊บแล้วก็มาทำสะดือ บริเวณตามร่องโคกหนองนานี้ ก็อันนี้ก็จุดหนึ่งอันนี้ก็จุดที่2อันนี้ก็จุดที่3น้ำไม่ไปไหนน้ำจากป่านี้ อันนี้อย่างหนึ่งนะหลังจากนั้นมันก็ลงนี่ถ้ามันข้ามไปได้ มันก็ไปเจอคันอย่างนี้เพราะฉะนั้นความพื้นที่ของคุณในชุ่มชื้น ตรงนี้น่าจะหายสงสัยนะครับ ทีนี้เรามาดูโซนนี้ครับ โซนด้านนี้น้ำไหลเข้า ต้องดูเส้นสีเขียว น้ำด้านตะวันออกเฉียงเหนือไหลเข้า ตะวันออกไหลเข้าตะวันออกไหลเข้าตะวันออกเฉียงใต้ไหลเข้า เพราะตรงนี้เป็นอ่าวน้ำตรงนี้เป็นอ่าวน้ำยังไม่พออีกน้ำที่ตะวันตกไหลเข้าอีกนี่ดูนะครับ น้ำเส้นนี้นะครับ ไหลเข้าเนี่ยไหลเข้าเนี่ยให้ดูนะครับ นี่มันสูงไหมนี่ มันสูงนี่มันไหลเข้าที่คุณนะก็เปิดมันเปิดต้อนรับมันสิอย่าเอาอะไรไปขวางมันนะนึกออกไหมช่องนี้ป่านี่ตรงนี้เป็นป่านี่ก็ปล่อยให้มันไหลเข้านี่เห็นไหมมันสูงนี่นี่มันสูงนั่นนี่ตัวนี้เป็นแอ่งนี่ตาน้ำนี่เอาไว้ทำไมวะตาน้ำโบราณหรือของใครผมฝากคุณทุกตานะไปหาเจ้าของน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำของใครแล้วบอกให้เขาไปล้วงสะดือเอาขอบบ่อออกนิดหน่อยมันจะได้ช่วยตัวเขาช่วยป่าชุมชนบริเวณนี้ด้วยช่วยพี่น้องตำบลท่าโพด้วยอาจจะเป็นบ่อน้ำหลวงหรือฝายหลวงสระหลวงก็ไม่ทราบแอ่งนี้นะหลังจากนั้นมันก็จะสูงแล้วไหลเข้าที่คุณน่ะคุณก็เชิญมันมาเลยเชิญมันมาเลยเพราะดังนั้นมันจะลงไหนล่ะมันจะล้นนี่มันจะท่วมอ่ะพอมันจะท่วมปุ๊บนี่คุณก็เล่นมาล้วงสะดือนี่ตรงที่ผมปักหมุดเอาไว้นี่ในอ่างเก็บน้ำตัวนี้ก็อย่าไปขุดให้มันเยอะถ้าขุดเยอะแล้วกองดินมันจะกลายเป็นภูเขาแล้วเสียเงินแล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุอันนี้ด้านทิศตะวันตกก็ไม่มีอะไรปัญหาก็คือปล่อยให้มันลงในบ่อเดิมที่มีอยู่แล้วขอบตรงนี้อย่าเอาอะไรมาขวางปล่อยให้มันเข้าทางทิศตะวันตกกับทิศเหนืออย่างเต็มที่มุมรีชาร์จมันจะได้รุนแรงขึ้นทีนี้น้ำที่มาจากด้านตะวันออกเฉียงเหนือล่ะนี่ไงนี่ที่ผมลากให้ดูนี่เส้นนี้เส้นนี้เข้ามานี้ปุ๊บนี่ตรงนี้ถ้ามีคันกั้นก็จะดีนี่มันมีคันกั้นอยู่มันมีขอบกั้นอยู่ผมอยากให้คุณออกแบบเป็นโคกหนองนาตัวนี้ดู contour ก่อนเนี่ยโคกหนองนาของเส้นนี้คือสีฟ้านี่คือร่องสีขาวนี่ก็คือคันเป็นคันนาคุณปลูกต้นไม้ได้เลยแล้วก็ค่อยมาล้วงสะดือตามจุดนี้นะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ไม่กี่จุดจุดนี้ให้ได้7เมตรจุดนี้7เมตรจุดนี้7เมตรร่องนี้ลึก1.50 เมตรน้ำลงมาปุ๊บมาลงสะดือ3สะดือนี้มันจะไปไหนล่ะความชุ่มชื้นมันก็จะกลายเป็นมรกตในเวลาต่อมาก็ออกแบบไว้ให้อย่างนี้ดังนั้นก็จะบอกคุณตุ๊กตานะครับคุณแสงทองว่าการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินที่คุณบอกว่าคันนาคุณขาดคันนาคุณขาดอะไรที่มันขวางน้ำอย่างนี้มันขาดแน่นอนเส้นนี้มันขาดแน่นอนเราจะแก้อย่างไรก็แก้ด้วยระบบโคกหนองนาทำคันให้แข็งแรงแล้วส่งน้ำลงไปในจุดในใต้ดินจุดที่1จุดที่2จุดที่3ลึก7เมตรตรงนี้ก็ต้องลึก7เมตร8เมตรทั้งนี้และทั้งนั้นผมก็คิดว่าให้คุณน่าจะเจอหินอุ้มน้ำไม่ใช่ทรายเพราะร่องนี้เพราะตรงนี้ มันเป็นพื้นที่สูงซึ่งอยู่ห่างจากลำห้วยนี่ลำห้วยหนองขาหย่างครับตัวนี้แก้แล้วตัวนี้แก้แล้วมีโคกหนองนาด้วยโคกหนองนาตัวนี้ก็สวยดีสวยดีดูครับ contour ใกล้เคียงกันมากอย่างนี้จะทำโคกหนองนาได้จะทำได้ก็ต้องปล่อยน้ำเข้าอย่าเอาอะไรมาขวางช่วงนี้ไม่ขวางก็ไม่ได้เพราะมันเป็นทางเดินและน้ำก็วิ่งตามนี้นะตามเส้นนี้นะมาลงนี่ผมดูหมดว่าตรงนี้บล็อกไว้หน่อยเพราะว่าวันนั้นเดินบริเวณนี้แหละเดินบล็อกไว้หน่อยระบบปิดระบบปิดผมจำได้หมดนะมันหลับตาแล้วจำได้หมดแต่คุณจำไม่ได้เพราะว่าอะไรไม่มีอะไรบันทึกเลยนะครับไม่มีใครบันทึกใช่เลยมันจะต้องบันทึกเก็บรายละเอียดหรือเอาแผนผังไปด้วยผมชี้คือสมองผมนี่ไปเร็วมากนะมันแดดมันร้อนนี่จะไปพูดเออระเหยก็ไม่ได้คำพูดของผมแต่ละคำนี่ผมบอกว่ามันมีค่ามากถ้าคุณจดจำและใส่ใจนะครับคุณตุ๊กตาครับคุณแสงทองใหม่ยศมีปัญหาอะไรถ้ามีภารกิจที่ผมจะไปอุทัยธานีผมจะไปเยี่ยมอีกอันตัวหนึ่งนี่ไงอยู่บนโฉนดเล็กๆโฉนด213ผมดูเท่านี้ผมรู้แล้วมันไม่กี่ไร่หรอกผมปักหมุดให้คุณขุดตรงนี้เลยนะมุมนี้เลยนะพื้นที่นิดเดียวตัวนี้ยาวประมาณ100 เมตรตรงนี้ก็ยาวประมาณ 50-60 เมตรนะครับให้คุณเข้าใจว่าดู contour ครับที่ให้คุณเห็นนะ contour ตัวนี้ครับ contour ด้านตะวันตกมันต่ำนะครับตะวันออกสูงนะครับตะวันตกต่ำนะครับตะวันออกสูงนะครับตะวันตกต่ำนะครับเอาสรุปว่าตะวันออกสูงน้ำจะไหลลงแบบนี้ลงแบบนี้ลงแบบนี้คุณจะต้องทำคันด้านตะวันตกนี้ขีดให้ก็ได้ด้านตะวันตกคุณจะต้องทำคันขวางน้ำเอาไว้อย่าให้มันไหลผ่านที่คุณทางด้านตะวันตกทำทำไมล่ะให้มันดักน้ำมันจะออกมาทางด้านนี้แล้วมันจะออกทางทิศใต้ก็มีคันเป็นรูปตัว L มาตรงนี้น้ำมันก็จะถูกขังแล้วก็ชาร์จลงมุมนี้แหละก็ทำบ่อตรงนี้โอ้ยผมไม่ต้องเดินทางไปหรอกเท่านี้ผมก็เข้าใจถามว่าตรงนี้มีโอกาสเจอน้ำไหมมีโอกาสเจอน้ำ 99.99 รู้ยังไงผมเห็นหนองนี้ตรงนี้แหละคนที่อยู่ข้างเคียงคนที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยจะต้องสำรวจมาให้ผมว่ามันเป็นลักษณะมันเป็นยังไงมันมีน้ำไหมน้ำมันเป็นสีอะไรผมอยู่น้ำยืนผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าตรงนี้มีน้ำคุณมีน้ำเคสที่หนึ่งอันที่สองที่ผมวางมุมเอาไว้ให้นี่ตรงนี้ก็หนองตรงนี้หนองตรงนี้มีน้ำไหมนี่ตรงนี้ตาน้ำเดินมันมีน้ำไหมมีใครไปทำลายอะไรมันมั่งสิ่งเหล่านี้มันจะต้องสำรวจมาให้ผมผมถึงจะบอกว่าถ้าตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำ 100% คุณมีน้ำหรือ 1,000,000% ตรงนี้มีน้ำมันก็เป็นเครือข่ายกันอย่างนี้คนที่คิดจะบอกว่าผมจะเจาะน้ำบาดาลแล้วจะมีน้ำไหมผมบอกว่าคุณไปไกลๆผมหลวงพ่อสมานไม่เคยสอนให้ผมไปหาเจาะแต่บอกหาที่เจาะน้ำบาดาลคุณอาจจะได้น้ำผมก็ไม่บอกเพราะว่าเมื่อคุณได้น้ำมีความสุข happy อีกชุมชน100หลังคาเรือนเขาขาดแคลนน้ำตอนนี้เราจะเห็นหลายพื้นที่ตั้งกลุ่มตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำผมสงสารนะชมรมผู้ใช้น้ำองค์กรผู้ใช้น้ำต้องเข้าใจว่า บ้านเมืองตอนนี้มันวิกฤตถึงขั้นต้องตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำเพราะภาครัฐมอบความผิดมอบปัญหาให้กับชุมชน มันไม่ใช่เฉพาะจังหวัดน่านหรอก เพราะว่าเมื่อน้ำในหน้าแล้งมันไม่พอ เขาก็จะแบ่งสรรปันส่วน มันฆ่ากันตายเพราะแย่งน้ำตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำในชุมชนต่างๆ ไม่ให้ทะเลาะกัน น้ำ100 ลิตร เก็บได้ลิตรเดียวเนื้อน้ำลิตรเดียวก็ต้องมาแบ่งเจือจานกัน นี่คือการแก้ปัญหาของภาครัฐในเวลานี้ ผมเข้าใจปัญหานี้ดี ผมเข้าใจพี่น้องชาวจังหวัดน่านดี เพราะว่าเขาไม่มีวิธีการใดๆในการที่จะเอาน้ำเติมลงไปในดินนะครับดังนั้นองค์กรผู้ใช้น้ำก็เป็นการแก้ปัญหาที่ภาครัฐ